สวัสดีครับเด็กๆ กิจกรรมสัปดาห์นี้นะครับ กิจกรรมสร้างสรรค์ก็คือหนอนน้อยนะครับ ไปดูอุปกรณ์กันเลยครับ กระดาษนี้นะครับ เดี๋ยวให้เด็กๆหาเลยนะครับ กระดาษที่เป็นวงกลมวงกลมนะครับ แล้วก็มีรูปหน้าของหนอนน้อยนะครับ เมื่อเด็กๆได้ใบงานแล้วนะครับ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลย ตามจินตนาการเลยไม่ต้องเหมือนครูบาสก็ได้นะครับ สีอะไรก็ได้เลยนะครับผมแล้วระบายให้สวยงาม ใจเย็นๆนะครับ เวลาระบายสีต้องใจเย็นๆและพยายาม อย่าให้ออกนอกเส้นนะ เป็นพี่อนุบาลสองแล้วอย่าใจร้อนนะครับ เมื่อระบายเสร็จแล้วนะครับ ใช้กรรไกรตัดออกมาเลยนะครับ เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะลูก ระมัดระวังด้วยนะครับ เวลาใช้กรรไกรนะครับ เด็กๆควรนั่งอยู่กับที่นะ ไม่ถือกรรไกรลุกไปไหนหรือเดินไปไหนนะครับ และใครที่ยังตัดได้ไม่คล่องนะครับ ตัดแล้วตรงไหนตัดไม่ได้นะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครองช่วยได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พับครึ่งแบบนี้เลย วงกลมห้าวงนะครับ พับครึ่งแบบนี้นะ ต่อไป ทากาวครับ แล้วนำวงกลมมาต่อกันเป็นตัวของหนอนแบบนี้ มันสามารถที่จะกางออกมาแล้วตั้งได้นะครับ เด็กๆ ประกอบแบบนี้เลยนะครับ พับครึ่ง ทากาวด้านใน แล้วก็เอาติดต่อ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 กันแบบนี้เลยนะครับ และก็ติดหัวของหนอนลงไปแบบนี้นะครับ มันจะสามารถตั้งบนโต๊ะบนพื้นได้นะครับ เด็กๆ ทากาวและติดหัวลงไป เสร็จแล้วแบบนี้เลยนะครับ อันนี้พี่มิลินนะครับ ตอนนี้อยู่อนุบาลสามแล้วนะครับ ปีที่แล้วอยู่ห้องครูบาสทำหนอนน้อยเหมือนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูบาสดูด้วยนะ บ๊ายบาย